สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นคลิปพิเศษอีกนะครับสำหรับจะให้ความรู้ ในเรื่องขลุ่ยนะครับ สอนให้ทุกคนเข้าใจในเรื่องของการสร้างขลุ่ยนะครับ หรือการทำขลุ่ย ซึ่ง หลายๆคนก็อาจจะต้องการความรู้ชุดนี้นะครับ หรือหลายๆช่างก็ยังมีความรู้ที่กันผิดๆนะครับ ลองมาดูคลิปนี้ดูนะครับว่า ขลุ่ยที่มันมีความสมมาตรหรือมีความสมดุลนะครับ หรือมันมีมาตรฐานหรือวิธีการในการตกแต่งเสียงต่างๆเนี่ย ทำกันแบบไหนนะครับ อันนี้ผมถือว่าความรู้เป็นวิทยาทานนะครับสำหรับใครที่มาดูแล้วรู้อยู่แล้วก็ยินดีนะครับสำหรับใครที่ เคยทำแล้วมีความเข้าใจหรือความรู้ผิดๆก็ลองกลับเอาไปพิจารณาดูนะครับ อันนี้เราจะเริ่มมาจาก ตรงนี้ก่อนเลยก็แล้วกันนะครับ ซึ่งทุกคนหลายๆคนมักจะพูดว่า เสียงปลายท่อ ชอบอ้างกันจังนะครับ ว่าเสียงปลายท่อเนี่ยจะลำดับ overtone ขั้นที่1ขั้นที่2ขั้นที่3ขั้นที่4อันนั้นเกินนี้ถ้าเราจะพูดตรงๆแล้วเนี่ย มันจะต้องเกิดจากความสมดุลของท่อด้วยนะครับ เป็นท่อที่มีความ สมดุลนะครับ ตั้งแต่ปลายจนจดถึงปลายท่อนะครับ ไม่มีรูใดๆ หรือมีอะไรที่ทำให้เส้นเสียงเส้นลมตรงนี้มันมีการเบี่ยงเบนนะครับ มันถึงจะปลายท่อที่แท้จริงนะครับ นั่นหมายถึงว่าเขาจะเกิดเสียงในลำดับขั้นที่1เขาเรียก overtone ขั้นที่1อย่างที่เราเข้าใจกันว่าเมื่อเราเป่าปลายท่อเนี่ยสมมติเป็นเสียงโดนะครับ พอเราเป่าแรงขึ้นไป1ชุดมันจะเป็นโดสูง นะครับ แล้วเป่าขึ้นไปอีกมันก็จะเป็นคู่5ใน step ที่3อะไรอย่างนี้สมมุตินะครับ สมมุติ แต่ตรงนี้เป็นความเข้าใจพื้นฐานต้องอยู่บน basic หรือพื้นฐานของวัสดุที่ถูกต้องด้วยนะครับ ที่ผมยกตัวอย่างให้ดู ผมจะทำให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะเป่าขลุ่ยเหล่านี้ให้ดูนะครับขลุ่ยเหล่านี้ยังไม่ได้เจาะรูใดๆทั้งสิ้นนะครับ นี่คือเสียงต่ำนะครับ ถ้าผมเป่าสูงต้องเป็นคู่8ใช่ไหมครับ ไม่เห็นเป็นคู่8เลยล่ะครับ ผมเป่าสูงขึ้นไปอีก เขาเรียกว่าคู่มั่วไปหมดเลย อันนี้ก็จะเป็นหลักทำให้ดูว่าสิ่งที่หลายๆคน ชอบพูดกันว่าเสียงโอโทนเป็นเสียงอยู่ในธรรมชาติเสียงอะไรอย่างนี้ คุณจะต้องรู้ข้อจำกัดของเขาด้วย มันจะเกิดเสียงแบบธรรมชาติได้ มันจะต้องมีตัวแปรใดๆบ้างนะครับ ถ้าชุดความรู้ยังมีไม่ถึงก็จงหยุดดูนะครับ แล้วไปพิจารณานะครับ จะเห็นว่าขลุ่ยเราเนี้ย คู่ overtone ใช้ไม่ได้เลย ขลุ่ยก็ปกตินะครับ overtone ใช้ไม่ได้เดี๋ยวผมค่อยบอกทีหลังนะครับเป็นเพราะอะไร อันนี้เรากลับมาวิธีการที่เราจะต้องเรียนรู้ต่อมาอีกในเรื่องของการทำขลุ่ยนะครับผมยกตัวอย่างขลุ่ยสองเหล่านี้ นะครับ ก็ไม่ต้องไปทราบว่าเป็นขลุ่ยของใครนะครับผมเอาความรู้ในเชิงการสร้างขลุ่ยเพื่อจะมาให้ความรู้กับช่างขลุ่ย ที่ยังไม่รู้นะครับหรือมีความรู้ที่ยังเข้าใจกันผิดๆเราเห็นว่าขลุ่ยเราเนี้ย เป็นคีย์ C เหมือนกัน เห็นไหมฮะ คีย์ C เหมือนกัน เดี๋ยวผม test ดูก็ได้ว่าเสียงตรงกันไหมนะครับขลุ่ยสองเหล่านี้ อันนี้ขลุ่ยสองเหล่านี้ต้องบอกว่ามาจากค่ายเดียวกันด้วย นะครับแต่ สิ่งที่ทุกคนไม่รู้และไม่ได้ให้ความสนใจเช่น นี่ครับผู้ ครูโบราณหรือครูทั่วๆไปมักจะบอกว่านี่คือรูร้อยเชือก ไม่มีผลต่อเสียงขลุ่ย จริงๆแล้วก็เป็นความรู้ที่ถูกต้องในสมัยก่อนนะครับเพราะว่าอะไรเพราะสมัยก่อนก็สอนกันมาบอกว่าเป่าได้แค่ตัวซอนนะครับตัวลาตัวทีตัวโดเขาไม่เป่ากันหรอก แน่นอนแสดงว่าความถี่ในระดับขั้นสูงๆเนี่ย มันมาไม่ถึงตรงนี้ ก็เลยบอกว่ามันไม่มีผล แต่จริงๆขลุ่ยสมัยใหม่นวัตกรรมสมัยใหม่เนี่ยอย่างที่ผมทำขึ้นมาตรฐานจะต้องถึงเล3ทุกเราเนี่ย รูนี้มีผลหมดเลย นะครับฉะนั้นชุดความรู้เก่าๆที่เราเรียนรู้มาเนี่ยต้องลบออกซะนะครับว่า มันไม่ถูกต้องเสมอไปนะครับและสิ่งที่ผมจะนำขลุ่ยสองเหล่านี้มาพิสูจน์อะไรให้คุณดูก็คือขลุ่ยชุดนี้คีย์ซีเหมือนกัน แต่พอการเจาะปลายท่อที่ไม่เหมือนกันเห็นไหมฮะสังเกตดูว่ารูนี้จะใหญ่เห็นไหมครับ รูนี้จะเล็กเห็นไหมครับ ถ้าเราไม่สงสัยหรือไม่เป็นคนที่ช่างสังเกตเราจะไม่รู้เลยว่าขลุ่ยสองเหล่านี้มีคุณสมบัติที่แตกต่างกัน ถ้าผมเล่นปกตินะครับถ้าผมเล่นปกติ นะครับแล้วผมก็เล่นปกติขลุ่ยเหล่านี้เหมือนกัน มันเหมือนก็ไม่มีอะไรแตกต่างสมมุตินะครับอันนี้มันจะเริ่มแตกต่างตรงไหนอย่างที่ผมทดสอบเรื่อง innotation นะครับขลุ่ยเหล่านี้มี inno ไหมดูนะครับ นะครับชุดที่1ชุดที่2สงสัยไหมครับดูนะอีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะเรามาดูขลุ่ยเหล่านี้บ้าง มาจากค่ายเดียวกันนะครับ ไม่มีชุดที่2 จะเห็นว่าความแตกต่างของขลุ่ยเหล่านี้ จุดเปลี่ยนของมันก็คือ รูร้อยเชือก ที่มีขนาดขาดความสมมาตรเราจะเห็นว่าขลุ่ยหลายๆค่ายสังเกตว่าลาต้องปล้อง ถ้าผมยก3นิ้วนี้ออกเสียงลาจะเป็นยังไง นั่นคือลักษณะของการป้องก็คือป้องเพื่อให้เกิดเสียงได้ง่ายนั่นคือขลุ่ยขาดความสมมาตรก็คือรูไม่มีความสมดุลกันนะครับฉะนั้นก็เป็นชุดความรู้ที่ ใช้สำหรับขลุ่ยที่ขาดความสมมาตรหรือไม่สมดุลก็ต้องป้อง และหลายๆค่ายก็ต้องมาป้องนู่นป้องนี่นะครับโดต้องมาจิกครึ่งลงครึ่งรูเนี่ยอันนี้ต้องบอกว่ามันใช้ได้สำหรับขลุ่ยที่ไม่ได้มาตรฐานนะครับแต่ถ้าขลุ่ยที่มาตรฐานที่ทำแล้วมันไม่ต้องป้องนะครับอันที่สองต่อมา เราจะรู้ว่าขลุ่ย ที่ ดากในการทำ หลายค่ายมีความรู้ผิดๆนะครับบางคนที่ผมสอนไปเนี่ยก็ยังไม่เข้าใจที่ถูกต้อง มาออกคลิปสอนกันนะครับดากต้องปาดนะครับแต่ปาดแบนเสียงจะแหลมสูงถ้าทำปาดท้องเสียงจะนุ่ม เป็นความคิดหรือความเข้าใจที่ผิดๆกันทั้งนั้นนะครับเพราะว่าช่างหลายคนเนี่ยไม่ได้ศึกษาในงานเชิงวิจัยนะครับไม่ได้ศึกษาในงานของทฤษฎีไม่ได้ศึกษาในงานการทดลองที่แบบเชิงช่างนะครับมีลักษณะของการนั่งคิดเอาเองตกผลึกเอาเองนะครับน้ำค้างหยดใส่ <laughs> ขลุ่ยก็บอกเสียงดังอะไรอย่างนี้นะครับคือไอ้พวกนี้คือพวกบ้านะครับต้องบอกนิดนึง เรามาพูดกันด้วยหลักการและเหตุผลนะครับเราจะเห็นว่าขลุ่ยเราเนี่ยเราจะรู้ว่าขลุ่ยเราไหนเสียงเบา ง่ายนิดเดียวนะครับวิธีทดสอบ เห็นไหมฮะ ใช้ลมจากจมูก ผมจะปรับโดนครับ เสียงต่ำอยู่นี่ แต่ผมสามารถใช้ลมจากจมูก ขึ้นสูงได้นะครับ เรามาดู ไม่ขึ้น นะครับ เรามาดู ไม่ขึ้น นะครับอันนี้ไอเสียงลมเบาเนี่ยไอเสียงลมเบาเนี่ยมันดียังไงผมจะแยกเป็น2ประเภทก็แล้วกันนะครับลมเบาเนี่ยมันเหมาะมากสำหรับเด็กๆที่ไม่มีแรงอันที่2ลมเบาเหมาะมากสำหรับการเอาไว้เป็นขลุ่ยในห้องนอน เพราะบางทีเราต้องการเป่าด้วยโทนเบาๆ แล้วเสียงขึ้นสูงโดยที่ไม่ต้องอัดมันก็จะไม่เดือดร้อนคนอื่นนะครับแต่พอขลุ่ยลมเบานี่ขึ้นเวทีไม่ได้นะครับเพราะเสียงสู้วงไม่ได้นะครับเนื้อเสียงไม่ได้เราต้องการเสียงต่ำที่มีพลังเนี่ยพอเราเริ่ม เร่งดังขึ้นไปนิดนึงเสียงจะวิดขึ้นออกเทป2เลยนะครับว่ามันไม่สมควรนะครับอย่างตัวเนี้ยอย่างที่ผมบอกเนี่ย มันเบามาก ดูดิฮะผมแทบจะไม่ต้องใช้ลม ผมใช้ลมไม่ติดยังขึ้น2ได้เลย เห็นไหมฮะ ฉะนั้นมันขึ้นได้เร็วมาก เมื่อขึ้นได้เร็วมากขนาดนี้เสียงต่ำไม่ต้องไปถามเลยครับขึ้นเวทีนี้ขึ้นไม่ได้ ถามว่าการทำลมเบาลมหนักเนี่ย มันมีวิธีการที่ถูกต้องไหมมันมีวิธีการหลายวิธีการนะครับความรู้ขลุ่ยเราต้องสอบถามแล้วก็ต้องศึกษาอย่างจริงจังนะครับแต่ขลุ่ยลมเบานี้เอาไว้ทำให้พวกเด็กสักไม่เกินป .4 นะครับแต่สำหรับพวก ที่โตขึ้นแล้วหรือมืออาชีพแล้วเขาจะไม่เป่าเลยอย่างพี่ต๋องเองเนี่ยแกชอบลมหนักๆนะครับทำไมลมหนักถึงจะดีลมหนักดีก็คือเขาใช้พลังของเขาได้เต็มที่รีดออกมาได้เต็มที่เมื่อรีดออกมาได้เต็มที่มวลเสียงที่มันออกขึ้นมาเนี่ยมันมีพลัง นะครับมันไม่ใช่มวลเสียงที่ออกมามันไม่ใช่มวลเสียงที่เราต้องการแต่เราต้องการดังกว่านั้นมันเป็นไปไม่ได้ นั่นคือขลุ่ยที่มันมีลักษณะของลมเบาเกินไปนะครับลักษณะของลมเบาเนี่ยมันก็เกิดจาก ชุดเสียงเลยครับชุดตรงนี้ นะครับถ้าใครอยากรู้ว่าทำลมเบาลมหนักอย่างไรมีวิธีการอย่างไรนะครับปรึกษาได้นะครับผมสอนให้ไม่เป็นไร ถือว่าเป็นความรู้เพื่อพัฒนากันนะครับ อย่าไปตึกคิดเอาเองว่าเป็นอย่างนู้นอย่างนี้เหมือนการทำดากบางคนก็ทำเป็นแบนแตะมาเลยแล้วมีจะงอยอย่างเงี้ย บางคนก็ทำโค้งอย่างเงี้ยคือทุกอย่างมันมีตรรกะมีเหตุผลทั้งหมดนะครับคุณต้องตอบให้ได้ว่าโค้งแล้วได้ยังไงถ้าโค้ง2 step เป็นยังไงถ้าโค้ง1 step เป็นยังไงโค้งกว้างเป็นยังไงแบนเป็นยังไงเฉียงเป็นยังไงคุณต้องตอบให้ได้นะครับอย่าตกผลึกแล้วก็พูดกันไปแบบนั้นนะครับจะเห็นว่าสรุปแล้วประเด็นที่1วันนี้ที่ผมจะสรุปก็คือ สูตรปลายท่อเป็นสูตรธรรมชาตินะครับแต่ไม่เสมอไปคุณต้องมีชุดความรู้ที่เหนือกว่านั้นนะครับอันที่2รูร้อยเชือก มีผลต่อขลุ่ยทั้งระบบ นะครับคุณเจาะไม่ดีมาตรฐานไม่ดีระบบเสียทำให้คุณต้องมาประคองนิ้วนะครับกลายเป็นขลุ่ยพิการต้องมาประคองนิ้วทำให้เล่นยากนะครับ และอันสุดท้ายก็คือขลุ่ยเนี่ย ถ้าสมมาตรมันไม่ได้เนี่ยมันจะเห็นทันทีว่า อย่างขลุ่ยเหล่านี้เป็นขลุ่ยจากไอ้ค่าย3ท่อนมานะครับไอ้ขลุ่ยธงชาติผมมาแก้ไขให้มันพอใช้ได้ขัดมันจะได้ไม่ต้องพิกลพิการนะครับมาสร้างเพื่อให้เกิด inno ขึ้นมานะครับแต่รูตรงนี้ก็ยังเพี้ยนอยู่นะครับ ผมยังไม่อยากอุดก็ยอมให้มันเพี้ยนไปสักรูหนึ่งก็แล้วกันนะครับ เพราะถ้าเจาะมาเจาะใหม่เดี๋ยวก็จะเสียกันไปใหญ่นั่นคือลักษณะของการแก้ไขความสมมาตรของขลุ่ยคุณจะต้องรู้นะครับว่าขลุ่ยสมมาตรของมันอยู่ตรงไหนนะครับ หลักการจริงๆเลยง่ายๆถ้าคุณมีความเข้าใจเรื่องกีตาร์เนี่ยคุณจะเข้าใจเรื่องขลุ่ยได้มากขึ้น นะครับถ้าคุณมีความเข้าใจเรื่องกีตาร์คุณจะเข้าใจเรื่องขลุ่ยได้มากขึ้นขลุ่ยไม่ใช่เป็นแบบฟอร์มที่คุณเอาแบบฟอร์มเอาขลุ่ยเอารูของกระสวนบ้านนู้นบ้านนี้มาแล้วมาวางทาบมาเจาะรูถ้าคุณทำขลุ่ยแบบนี้คุณไปขายน้ำเต้าหวยดีกว่านะครับความรู้ชุดความรู้คุณไม่มีคุณจะแก้ปัญหาอะไรไม่ได้ แล้วจะสังเกตเห็นว่าขลุ่ยของผมเนี่ยเวลาทำแต่ละครั้งเนี่ยการเจาะปลายเนี่ย จะไม่เหมือนกันสักครั้งเลยเห็นไหมฮะ2รูบ้าง3รูบ้าง อันนี้ไม่ใช่เท่ไม่ใช่สวยนะครับมันมีสูตร มันมีหลักวิชาการทั้งหมดว่าตรงไหนคลื่นควรจะออกตรงไหนคลื่นควรจะไม่ออก นะครับไม่ได้เจาะเท่ๆนะครับ ไม่ได้เจาะเท่ๆนะครับว่ารูร้อยเชือกต้องอยู่อย่างนั้นแล้วไม่ใช่แบบยาวไร้สาระและชุดความรู้ที่บอกว่ายาวยาวไปเถอะไม่มีผลหรอกอันนั้นชุดความรู้ก็เป็นความรู้ที่ผิดนะครับให้เลิกชุดความรู้กันแบบนี้กันซะนะครับมันจะต่างกันอย่างเนี้ยจะเห็นว่าไม่มีรูร้อยเชือกเห็นไหมครับ มันก็จะเป็นลักษณะสูตรแบบ recorder นะครับ อันนี้ถ้ามาทำอย่างนี้เสร็จถ้าคนที่จะต้องมีโอ้โหปลายท่อต้องเป็นตัวซอนเสมอนะลูกอย่างเงี้ยคือเป็นชุดความรู้เดียวที่ไม่ใช่ด้วยนะครับเป็นความรู้เดียวที่ไม่ใช่ด้วยที่ผมบอกว่าไม่ใช่เพราะอะไรเพราะคุณใช้ความรู้ซอนแต่วิธีการเจาะคุณมันไม่ใช่มันไม่สัมพันธ์กัน นะครับขลุ่ยของคุณมันถึงได้เพี้ยนกันไปเพี้ยนกันมานะครับฉะนั้นจริงๆแล้ววงการขลุ่ยเนี่ยผมก็ ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในการนวัตกรรมที่ผมทำเครื่องดนตรีไทยขึ้นมาเหมือนกันใครที่อยากได้เรียนรู้การทำขลุ่ยวิธีการทำขลุ่ยนะครับที่ถูกต้องผมการันตีเลยนะครับว่าที่ถูกต้องผมยินดีที่จะให้ความรู้เพื่อเป็นชุดความรู้ใหม่ให้กับวงการขลุ่ยไทยนะครับพัฒนาได้อย่างถูกต้องและยั่งยืนนะครับวันนี้ผมก็ให้ชุดความรู้เกร็ดง่ายๆแค่นี้เองนะครับใครสงสัยอะไรจากในคลิปนี้สามารถ inbox หรือโทรสอบถามผมได้เลยนะครับขอบคุณมากครับ